สวัสดีพี่ๆเพื่อนครับวันนี้นะคนค้นพระนะครับ EP พิเศษนะครับ EP ที่190นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ200บาทนะครับ รายการละ200บาททุกรายการนะครับ2รายการ300บาทนะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับ0849037676นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับนี่ครับ สมเด็จเก่าคมลึกนะครับนี่ครับ ด้านข้างนะครับมองเห็นมวลสารนะครับเป็นเม็ดเป็นก้อนนะครับนี่ครับ มวลสารเป็นเม็ดเป็นก้อนด้านหลังนะครับ นี่นะครับ สมเด็จเก่าหมายเลข1นะครับ หมายเลข2เป็นสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ สมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับนี่ครับ นี่ก็สวยคมชัดนะครับ สมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ หมายเลข3นะครับเป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาลงรักนะครับ หลังแบบนะครับนะครับเนื้อออกแดงๆนะครับ เนื้อด้านในออกแดงๆนะครับปิดตา ลงรักหลังแบบนะครับหมายเลข3นะครับ หมายเลข4นะครับเป็นพระปิดตาเหมือนกันนะครับเป็นพระปิดตา ลงรักนะครับ ปิดตาลงรักนะครับ ปิดตาเนื้อผงลงรักนะครับ หมายเลข5นะครับเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่เม่นนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับอุดผงนะครับ หมายเลข5นะครับ หลวงพ่อปานนะครับ ขี่เม่นนะครับอุดผงนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ หมายเลข6นะครับเป็นขุนแผนนะครับ เป็นขุนแผนนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับเนื้อออกเขียวๆนะครับ ด้านหลังมีตะกรุดสาริกา1ดอกนะครับเนื้อออกเขียวๆนะครับหมายเลข6นะครับ หมายเลข7นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะครับ เหรียญหลวงพ่อเขียนหลัง ชินราชนะครับ เหรียญหลวงพ่อเขียนสำนักขุนนี้นะครับ น่าจะเป็นอันปากก้านะครับ หลังเป็นพระพุทธชินราชนะครับ หมายเลข8นะครับเป็น พระพรหมนะครับ หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วนะครับเหรียญพระพรหมหลวงพ่อเพิ่ม วัดป้อมแก้วนะครับ ผิวหิ้งนะครับ หมายเลข9นะครับ เป็นหลวงพ่อพัดนะครับเหรียญเจริญพรนะครับ เหรียญเจริญพรหลวงพ่อพัดเนื้อนวะนะครับ เจริญพรหลวงพ่อพัดปี63นะครับเนื้อนวะนะครับ หมายเลข10นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉ่ำนะครับ หลวงพ่อฉ่ำนะครับ วัดหนองว่านะครับ ปี19สระบุรีนะครับ หลวงพ่อฉ่ำวัดหนองว่านะครับสระบุรีนะครับพศลึกนะครับ ปี19นะครับ11นะครับ เป็นนางพญาเลี่ยมเก่านะครับ นางพญาพร้อมเลี่ยมนะครับหมายเลข11นะครับ องค์จะใหญ่ๆหน่อยนะครับองค์นี้นะครับ หมายเลข12ก็เป็น นางพญาเหมือนกันนะครับ นางพญาพร้อมเลี่ยมนะครับ เลี่ยมเก่านะครับ หมายเลข13นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาเนื้อผงลงรักนะครับ ปิดตาเนื้อผงลงรักนะครับ หมายเลข14นะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ หลวงปู่เขียววัดหงส์บนนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับ14นะครับ หลวงปู่เขียววัดหงส์บนนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับ หมายเลข15นะครับ เป็น หลวงปู่สุขนะครับ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขหลังยันนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลข15นะครับ หมายเลข16นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ17ก็เหมือนกันครับ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ18นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อปั้นนะครับ2498นะครับ เหรียญหลวงพ่อปั้นวัดพิกุลโสกันนะครับนี่ครับ อยุธยานะครับ เหรียญเก่าพศลึกนะครับ หลวงพ่อปั้น อยุธยานะครับ19นะครับ เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ 20นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้ออมเขียวอมแดงนะครับหมายเลข20นะครับ21นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะครับวัดเชิงคีรีสุโขทัยนะครับ หลังเป็นเก้าราชการนะครับ สภาพหิ้งนะครับหลวงพ่อโตวัดเชิงคีรีนะครับ22นะครับเป็นพระกิ่งเก่านะครับ เนื้อทองผสมนะครับ พระกิ่งเก่าเนื้อทองผสมนะครับเก่าๆนะครับ23เป็นขุนแผนเคลือบนะครับ ขุนแผนเคลือบ อันนี้เคลือบสีเหลืองนะครับเนี่ย24ก็เป็นขุนแผนเคลือบนะครับนี่ออกสีฟ้าๆนะครับ เป็นผงนะครับ จะเป็นเนื้อผงนะครับ25นะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีหลังยันนะครับ26นะครับเป็น หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ เหรียญหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับปี2520นะครับ สภาพสวยนะครับ27นะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อเชื่อมวัดปราการนะครับสุราษฎร์ธานีนะครับ เหรียญหลวงพ่อเชื่อมวัดปราการสุราษฎร์ธานีนะครับ28นะครับเป็นเหรียญพระธาตุพนมนะครับ เหรียญพระธาตุพนมหลังพระธาตุมหาชัยนะครับปี19นะครับ เหรียญพระธาตุพนมหลัง พระธาตุมหาชัยนะครับปี19นะครับ29นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ ปี38นะครับ หลวงพ่อคูณนะครับสวยคมเลยนะครับเนี่ยครับ ปี38นะครับ30นะครับเป็นสมเด็จหลังหน้ากากนะครับ หน้ากากจะเป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็มีเกศาจีวรมีตะกรุดนะครับ พร้อมเรียบนะครับหลวงพ่อคูณเหมือนกันนะวัดบ้านไร่นะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้าชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ